สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้า
รถน่ะ
มีไหน
สวัสดีตอนเช้า เช้านี้ก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านลุง
อ๋อเออกูน่ารอดเท่านั้น
จะออกไปบ้านลุงอยู่ค่ะ
มีแล้วไปเขาสองคนเลยนะ
เออ
ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกค่ะ
เบอร์ร้อยหน้าน้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ จะออกไปบ้านลุง
เราไปเรื่อยเดี๋ยว
เหมือนปกติเหมือนเดิม
มันมี
เอาเบอร์ร้อยก็ได้อัน
ค่ะ แต่เวลา วันนี้ยัง
สี่นาทีเลย
ไม่ทันได้ออกไป
กาแฟโลกตามได้ว่า
นี่ก็
แนวเล่
แปดโมง เดี๋ยวก็ออกไปค่ะ
มองอยู่ไหน
อีกชั่วโมง
บอกมา ไปอันนั้น
เก้าโมงออกไป
นะ
ไปเล่นดูสถานที่
เออก็ยังมาบอก
ที่บ้านลุงเหมือนเดิมปกติที่เคยไปค่ะ
นี่คือหน้าตา
เพิ่งเสร็จภารกิจตอนเช้า นึ่งข้าว ทำกับข้าว กินข้าว
ดูดีง่ายเลยป่ะ
ซักผ้าถูบ้าน เพิ่ง ทำภารกิจเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกับ เอฟ ซี จะออกไป นู่นแหละค่ะ ตอนสายๆอีกสักนิด
กินนมเปรี้ยวเนี่ยยังกินเยอะเดี๋ยวเราต้องกินแล้วก็นั่งกินกินกิน ว่าเดี๋ยวเสร็จ
อ๋อ เขาจะไปตัดเอาลำมันที่บ้านป่าไม้
เออหาแกซื้ออิ้ว
หาเอาลำมันมาปลูก
เป็นราคาแล้วพูด พูด
โอ้ยเด็กไม่ต้องปลูกกับเขาค่ะ หนาว หนาวนอน <laughs> นอนตื่นตอนเช้า เออ ตื่นจากนี้แล้วก็ยัง หนาวนอนอยู่
มามามาไลฟ์สดสิพ่อนี่ไปตัดละวันล่ะ
<laughs>
ในคนเบิ่งก็จะพูดแล้วนะ
เก้าพันกว่าแล้วจ้า เกือบจะถึงหมื่นแล้ว คนติดตาม
เขาโค้ดเลยแล้วตีเลย
เดี๋ยวก็หมื่นซับก็จะได้รำอีกแล้วนะคะ
เขาก็โค้ดเธอเด้เออมันมื่นน่ะ
โอ้สุดแล้วเออเขาไปเบิ่งซับมันดีนะ
ไม่นานค่ะ ไม่นานก็จะเหลือหมื่น
เลยจะคนกันให้เข้าไปเบิ่ง
ได้หมื่นซับค่ะ
เอาล่ะ
จะเร่งค่ะ
เออ
จะเร่งทำวันนี้ก็จะไปถ่ายคลิป ไปถ่ายอีกมา สองไปหายอดค่ะ ไปไลฟ์สดเมื่อวานนี้ไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะ เพราะ มัน เน็ตอ่อนเน็ตช้ามาก จะไลฟ์สดไม่ได้ เน็ตไม่รู้มันเป็นไร
เฮ้ยเป็นบ้าไอ้ได้หุ่นปัดเลย
เน็ตมันไม่มีมันหมุน
ยาว
วันนี้ย่าหนิงก็คงจะไลฟ์สดไม่ได้อีก
อ้าวตั้งหอมหรอ
ย่าหนิงจะไปถามเขาดูว่าจะไปซื้อเน็ตแบบไหน
ตัง จะเสีย
ถึงจะไลฟ์สดได้
เออมีตังค์แล้วเราเวียเขาหุ่นไว้นะ
มีปัญหาทุกอย่างเน็ตก็ยังมีปัญหา
เออหุ่นไว้แล้ว ตังนั้นมันมี
เออ
ต้องเอาขึ้นออกมาแล้ว
โอ้
คือไฟ
ต้องได้ไลฟ์สดอยู่ โอ้
นะ
<laughs> ยังหาวนอนอยู่เลยค่ะ
มันไม่ทำเออมีพวกมั้นไม่ได้
อากาศเย็นเด มันน่านอน
ไหวเลย
อากาศเย็นน่านอนน่าหนาว เป็นท้องไม่สบายด้วย ไปหาผักหวานมากินหน่อย
เฟซก็หายไลน์ก็เงียบ
เขาลุงโซ่อยู่ว่านี่ว่าลุงเน่งไปแล้วก็ไปก็
นั่นแหละ ไปหาผักหวานเดี๋ยวผักหวานดอกคอนแคนก็ออกอาหารป่าบ้านเรา
ตั้งนี่นะโทรศัพท์
ไปหามาแกง
ตั้งหลัก
ชื่อหน้าโจคืนโบ
โอ้โห นึกจะกินอยู่ค่ะ
เนี่ยนั้นละไปเอ็ดบ่เอเอ็ดบ่มันก็มีเป็น
เออ โอ้ส่งข่าว
ทานข้าวไม่ค่อยได้ไม่สบาย
คืนพอเบิ่งก็กดสัมผัสแล้วมัน มันจะไปเองนะมันคือเป็นอันนี้วะ
ปกติเราก็ ตื่นเช้ามา
มันมัน
เปลี่ยนรอบก่อนนะ
รดผัก ปลูกผัก พอได้กินผักสวนครัว
เอ็ดนี่นี่นะไปเรียนที่ของ
เลี้ยงหมู
เอาไป
เลี้ยงปลา
ตั้งไปโรงเรียนนะ
พอได้กินที่บ้าน
ได้แล้ววันนี้แสดง
ยังยัง
เอาใช่แล้วเอาไปนะแม่ เอามาได้
ต้องเรากวดได้หัวหน้าน้อยเรา
มันหายเถอะ ไปมันสไลด์ค่อยไปได้มันมีได้สไลด์ได้
เตรียมไปค้อนตี
ตรงนี้
เตรียมไปไม่ไม่ใช่ว่าจะไป แต่อันนี้ต้องเตรียมเครื่องมือไป
เออหัวหน้าน้อยเราถ้าเราไปเป็นตัวนั่นแหละ
ไป
ค้อนตีเขาได้เสา
ม้างเถียงน้อย
น้องแนงหมดที่ได้ไปแล้วที่เหลือ
ม้างบ้านน้อยย่าอาชิ
มันเม็ดลังจ่อยได้อยู่
อยู่เฮือนเท่าก็เห็นอยู่ค้อนตีเถอะ
เขาแสดง
อืม
หกคนนี่ก็ได้
เราไป
ลุงคือคือเรียนไม่ได้ระยะ
ปัน
ก็
อารุ
ก่อนที่จะออกไปบ้านลูงพลก็ต้องเตรียมพร้อม
เออ
ลุง
แล้วค่ะ
โอ้ย
ระยะระยะตารุเลย
ห่อข้าวห่อน้ำ เตรียมพร้อมออกไป หา
มันยอมแล้วว่าลุงเท่าอันนั้น
อาหารการกินไป
นะ
ลุงเท่ามีนั้นบ่
นั่งกินนั่งเล่น
นี่
ชมอยู่ที่บ้านลุง
คนละกรีดยางสู้แล้วเท่ากรีดท้องไม่เท่าเท่าก็มีไหวแล้วเท่า
ค่ำเมื่อคืนนี้มาค่ำค่ะ มาถึงสองทุ่ม
ไปกรีดคือเก้าตัวนี้แล้วไปกรีดตรงไปเท่าเท่า
ว่าจะไลฟ์สด เผื่อกินข้าวเผื่ออาบน้ำ
ถ้าเราไปกรีดอยู่เราก็ไปเลยมันนอนเนี่ย
สามสี่ทุ่ม
อ๋อมันคือเนาะ
<laughs> อยากจะนอนแล้วก็เมื่อยค่ะ
ยี่คือพี่เดียวคนดีกว่าไม่เท่าตัวใหญ่
ก็เลย นอนหลับไปว่าจะตื่นมาว่าจะไลฟ์สด
ยี่สูงเท่าแล้วไม่ได้หลัก เขาต้องไปเอาไปเท่านั่นแหละมันก็ลิ้นหนูยา
หลับไปเลยค่ะ ลืมตื่นเลย
ไม่
จน
ยี่
หกทุ่ม โอ้
ไปพาอยากกับพ่อไม่ได้ได้อยากกับดอยเท่า
ย ไม่ได้แล้ว หกทุ่มแล้วก็เลย
อย่างที่เลยที่เลย
เอากระบังโก
ไลฟ์สดได้นอนไปเลยค่ะ
เออ ตัวไปกี้ดูไปเท่ามันน่ะรักอะไรกี้ดูมันตัวกันกี้อยู่ปีนี่นะ
อ่า เอาแนงมาขึ้นไปกี้พี
ว่าเออว่าตะกี้ตอนนั้นบัดนี้
โอ้
ลุงมันว่ามันยอมแพ้บ่เนี่ย
ยังหาวนอนอยู่เลยนะคะ
โอ้เลยเรา
อ้าวจะแต่งตัวไปบ้านลุงแล้วเอาชุดลำไปด้วย
ได้เดือนละหมื่นอยู่กี้ละหมื่น
เตรียมชุดลำ เมื่อคืนนี้ได้ล
โอ้มันไม่ได้น้อยได้อย่างเราเออ
ไปกี้ทัน
ำ
กี้
แล้ว
ได้ลำหกรอบนะคะเมื่อคืน
ตัวนั้นเนาะอย่างว่าลุงเท่าอยาก
เออ
นี้ค่ะ เมื่อวานนี้
เอาลุงกี้ด้วย
ตอนสี่โมงห้าโมง
เงียนมากก็ไม่ได้ปั่นเขาจะคือเลยโทษเขาเบ้าสูง
หกโมงทุ่มอีกสอง ทุ่มหนึ่งอีก ได้ลำหกรอบค่ะ
อืม ตัวนี้มันไม่ได้ก็โดนได้มันอย่างยังหน่อย
อืม
เออต้อง
อยู่
ดี มี
ตัวใหญ่มันแล้วไปเฮ็ดหงเท่า
รายได้หน่อย
เมื่อหัวหน้าพี่
แล้ว
พอได้มาซื้อกับข้าว
ตู้นี่นะจับหัวหน้าไปเดี๋ยวแม่หัวหน้าขี้ค้าน
ช่วงนี้ เราก็ขายอะไรไม่ได้ แล้วก็พอได้มาซื้อกับข้าว ได้มาให้หลานไปโรงเรียนดีอยู่ค่ะ
กันไปเรื่องไปเท่าแล้วโดนโดนได้หลายเนาะ
มีรายได้
ได้อยู่มันได้น้อย
<laughs> เหมือนฟุกเมื่อวานนี้ติดฟุก
หลายแล้วนี่มันมา
เออคุณแล้วเดือนพฤษภากันโย อยู่กับว่าเดี๋ยวคนมาเอาแล้วไม่เท่าไปตั้ง
กระลุงกระลุงหาทุนไปก่อนจะ
ไม่ได้ไม่ได้
หา
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ได้
จะแต่งตัวออกไปบ้านลุงแล้วนะคะ
ดึงกันอ้อนวิ่งหมื่น
แต่งตัวไป
หมื่นสองอ่ะหมื่นสาม
บ้านลุงไปรอลำ
สองคนควบเดียวเลย
แต่งตัว
ว่าเดือนนึงเดือนละห้าเกือบห้าหมื่น
ชุด ไทย ชุดภูไทย
เบิด
ไปรอลำค่ะ สวัสดีนะคะ
ขนาดห้องโรงงานเสาเลยเหมือน
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดิการเหมือนกันเนาะ
แล้วไปเจอกันที่บ้านลุงค่ะ
บริษัทเหมือนกัน นี่ยังมาอยู่น้ำเนาะ
สวัสดีค่ะ